สวัสดีครับผมครับถนอมศักดิ์ Channel ครับ จะพาไปอ่อยปูครับนี่ ใส่หัวอาหารครับมาดูหัวอาหารนี่
ไปด้วย
เนี่ยฮะเอาหินพวงหน่อยนะ
ไปด้วย ไปด้วย
สูตรไหม ใส่หัวอาหารปลาเลยครับ
ไปด้วย ไปด้วยสิ
เดี๋ยวให้ไปด้วยเดี๋ยวให้ไปด้วยไม่ได้เอารถไป
ไปด้วย
นี่ฮะห่อไปเลยครับ
ขนด้วยสิ
ห่อได้ นะฮะเชือกผูกไว้เลย <laughs> เดี๋ยวจะไปอ้อยปูครับจับปูมาปลายมาปิ้ง จับปูมาปิ้งเลย
พี่ด้ามันมานี่นะ พี่จะว่าปีนอันนี้มาถึงอ่ะ
เอาง่ายๆแบบนี้เลยครับ ห่อครับ เดี๋ยวสี่อันไปรอปูกัน ไปเด็กๆไป
ไป
ครับไปตามที่กลางไป
ไปจับไปดูวัว
โอ๊ย
เออ
วัวมีประมาณ พี่ด้ามาหาหน่อย
จะมีวัวนะคะมีตั้ง10 กว่าตัวเลย
สิบตัวเลย
ได้ไหม
แล้วก็มีน้องขอบตาเลี้ยง
จับมือไป เดิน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 
เบาๆ
เบาๆเดิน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 ครับเนาะ มันเข้าก็ไปแล้วเหรอ
เดิน
ตกข้อเหรอ
เดี๋ยวจะไม่เฮ้ยไปจับปูกันครับ
แถวนี้นะครับ เนี่ย
เดี๋ยวมีใหม่ด้วย
ฮะ มันจะจับยังไงอ่ะ มันจะจับยังไงมันจะเกิน นะ พี่ปางก็จับบอ
ที่ลงสบายสบายหน่อยไม่ต้องลงมานะไม่ต้องลง
เด็กๆจับ กลัวไหมดิด้า นู่นไหมนู่นมานู่น
เดี๋ยวเอาหยอดไปเลยครับ เดี๋ยวเอาหยอดไปเลยน้ำไม่ลึกมากนะครับนะ
นู่นนะ
นี่
ผมจะกันสองอันได้ไหม
นี่ นี่หยอดไปแบบนี้แล้วครับ เดี๋ยวจะมายามกันเด้อนี่นะ
อีโด
<laughs> เดี๋ยว
อีโด
ทิ้งระยะห่างไปพุ่นเรื่อยๆ ดักอีปูกัน
ว่าไหม ที่ปลานะ
ไหนพี่ปางไหน
มันเป็นปลาเล็กกับพ่อเราปะ
ตรงนี้เหรอ
ปลาเล็ก
เอามาปางถือกล้องหน่อย
เดินตามมาด้วย
ปางถือกล้องไว้
ย่ามเดินตาม
เดี๋ยวเอาเห็นตรงน้ำ
เห็น
ขึ้นมาเลย
มา มา
น่าจะมีปูไหมตรงนี้ ไป อยากจะไปหาตรงท่อนู่นหน่อย
ไปหาตอนฟองนู้นหน่อย มันจะตักปลาจริงไหมน่ะ
จำหมายได้ไหม ที่เขียวอยู่ <laughs> สี่อันเนาะ
หาท่อน้ำมาดักปลากินไหมหาท่อน้ำกันให้เจอ
เออ
วัวก็ร้องอยู่
ได้ไหมแถวนี้
ได้อยู่
ได้อยู่ไหม คิดว่าได้นะ อ๋อตรงนี้ดีกว่าเนี่ย ตรงนี้ไม้สวย ตรงนี้หมายสวย
หาพ่อเจอแล้ววัว
นี่ ตรงนี้หมายสวยครับ
พ่ออย่าไปนู่นน่ะ
อ้อยอีปู <laughs> ตัวตรงนี้ ไอ้หมายสวยครับ
ทำไมใส่เบนเทนกับมินเนี่ยนเลย
นี่ เอาว่างไปแบบนี้เลย
เอาดิ
นี่คนละฟังเลยครับอ้อยไปเนี่ย นี่ เดี๋ยวอีกสักประมาณสัก2 ชั่วโมงอะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าอีปูมันจะเข่ามาหรือเปล่านะ ไป พาไปยามปูครับผม พาไปยามปู สิมันหรือประมาณลุ้นกันเด้อไปคลิปแรกของอีพี่เลยครับ ไปเลยครับ ตามมาเลยนี่แหละอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ พ่อได้เอามาย่างนี่แหละครับ สูตรเด็ดสูตรเด็ด <laughs> สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ เขาให้บ่เนาะ ถิ่มไว้ประมาณสัก เกือบ2 ชั่วโมงครับ ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ห่อเขียวๆมันลากไปแล้วบ่
ไม่พอเอาไว้ติดกันมาเลย
นี่ฮะอยู่นี่ บ่มีครับพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่ฮะห่อนี่ โอ้บ่เข่าบ่เข่าบ่เข่านี่ มีมาไก่วะ มีหอย นี่มาตอมอยู่ มีหอยไอ้นี่หอยเชอรี่มาตอมอยู่ มีปลา มีปลาเข็งอยู่ครับ <laughs> ปลาเข็งแต่ปูว่าเขา นะ หลังต่อไปครับ หลังต่อไปหลังต่อไป <laughs> หลังต่อไปหลังต่อไป ตัวอะไรล่ะ นี่ โอ้นี่เขาปะแต่มีตาแดงๆเป็นพวกกุ้งพวกหยังบ่ โอ้มีเขามาอยู่เขามาอยู่ ไอ้แม่งจับไว้เลย จับเลี้ยงไว้กระป๋องวางอยู่ข้างบนนั่นแหละไม่ต้อง เขาครับเข้าครับ โอ้เยอะเลย3 ตัว 3 ตัว 3 ตัว นี่ครับ เข้ามาครับ เข้ามา เห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นปูปะครับนี่ตายอยู่นี่ สามตัวเห็นอะไรผมจะเอาเบิร์ดที่เดียว อ่ะแม่จับกล้องไว้ข้างบน เดี๋ยวเลือกตัวใหญ่ครับ เลือกตัวใหญ่ไว้เลย โอ้สำเร็จสำเร็จ หนึ่งครับ สอง จะดูอีกตัวนึงไปยัง หอยไม่เอาเนาะ หอยเอาไหมเนี่ย มีหอยมาตัวนึง
หอยไม่เอาอ่ะ
หอยไม่เอานะ
หอยก็มากินเหมือนกันนะ
เออหอยเข้ามา สองแต้มครับหลังนี่ ได้ผลได้ผล ได้ผลได้ผล นะสองแต้มครับ <laughs> ได้ปิ้งละได้ปิ้งละงานนี่ นะรุ่นอีกสอง รุ่นอีกสองหลังโอ้ถ้ามีหลายๆหลังนี่ก็จะเข่าทาครับ ไปหลังต่อไป หลังต่อไป ลืมแล้วว่างไว้เมื่อไหร่ล่ะ
หมายเอาของกระโดดไปนู่นไกลๆมีสี่อัน นู่นไกล
อันนี้หลังที่สองใช่ไหม
ๆเออแล้วสามสี่ไก่กัน
อ๋อสามสี่ใกล้กัน นี่ อยากว่างตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปว่างตรง เดี๋ยวไปตรงนั้นนะ
ขอเลยมาตรงนี้
อีกสองหลังอยู่นี่ โอ้เมื่อกี้มาเข่าสามเลย เมื่อกี้เข่าสามนะ หลังนี้เขาวะ มีแต่หอยเข่าครับหลังนี่ หลังนี้มีแต่หอยเข่า หลังนี้บ่เข่าครับมีกุ้งมาตอม
อุ้ยหอยสองตัวเลยเหรอ
เออ
อุ้ย ตัวเริ่มเลย
หอยใหญ่สองตัว
หรือว่าหอยมาปูไม่มา
ไม่เมื่อกี้มันก็มาอยู่ หลังนี้ อ๋อหลังนี้เข่าตัวนึงครับ หลังนี้ปูเข่าตัวนึง เนี่ยเห็นปะ เห็นปูปะครับนี่ เดี๋ยว ลุ่นจับลุ่นจับ
อยากให้ฟังตัวนึง
เรียบร้อยครับ นี่ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกครับ <laughs> ถือว่าสำเร็จครับผม ถือว่าเข้า ถือว่าเข้าครับ ถือว่าเข้ามาอยู่ ถือว่าเข้ามาอยู่ หลังนี้บ่เข้า มีปลาค่อ <laughs> ปลาค่อเยอะ เห็นปะ เห็นปลาค่อปะ ปลาค่อน้อย นี่ ปลาค่อน้อยจะไม่กิน <laughs> สามแต้มครับ เนี่ย สามแต้ม <laughs> สามแต้มครับผม ไปลุ้นกันที่บ้าน สรุปยอดครับผม นี่เลยครับ ได้ปูมาประมาณนี้แหละ หอยสี่ห้าหน่วย นี่เลย ปูตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ฮะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะย่างเลยครับ นี่ฮะ สูตรหมักเนี่ยนะ เอาเหยื่อหัวอาหารปลานะครับ มัดใส่ผ้าเขียวนะ เป็นก้อนๆ ก้อนๆ ก้อนๆ นะครับ เอาหินใส่นำครับ จะได้ที่ไปจมนะ ไปหยอดไว้ตามขอบกันแท่นานะครับ นะ นี่เลย <laughs> หมานๆ ครับผม EP นี่ เอาละ ลำลาไปเพียงเท่านี้ครับ กับอีปู <laughs> เป็นคลิปทดลองครับผม คือได้ผลจริงๆเลย ได้ผลของแท้เลยครับ นะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับผม หมานๆ